มาชมพระรอดมหาวัน พิมพ์ใหญ่นะครับ พระเก็บไม่ได้ใช้นะครับ ดูครับ นี่ครับ เห็นกันชัดๆนะครับ คราบว่านนะครับ พระไม่ได้ใช้นะครับ สวยงามครับออกดำนะครับผิวออกดำนะครับเนื้อดำนะครับ คราบว่านนะครับ คมชัดลึกนะครับ พระรอดก็มีหลายพิมพ์นะครับ มีหลายพิมพ์น่าจะมีหลายบล็อกด้วยนะครับ ชมกันนะครับ ครับ ชมไปเรื่อยๆครับ เนื้อหาไม่ต้องพูดถึงครับพันกว่าปีเนี่ยครับ ด้านข้าง ด้านข้าง ตรงนี้ก่อนนี่ด้านหลังครับ ซูมให้ดูครับ นี่ครับ คราบผิวนะครับ จะออกดำแล้วนะครับตรงนี้ครับ ลายนิ้วมือใหญ่นะครับคนโบราณนะครับ ถ้าเป็นฤาษีท่านทำ ก็ จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ดู ไขนะครับ นี่ลายมือครับ ข้างๆ เอามาให้ชมนะครับมาให้ชม ครับ นี่ครับโพนะครับคมลึกนะครับ ดูเนื้อก่อนนะครับการเก็บรักษานะครับไม่เคยเอาออกมานะครับ ตรงนี้ไม่เคยออกมานะครับ ดูใบหน้าท่านนะครับ ซอกคอลึกนะครับ ลึกมากๆ นี่ครับ เส้นนั้นตรงน้ำตกนะครับ ใต้ฐานหมดเลยนะครับ แขน เข่ามือ ใครมี ก็ลองเอามาพิจารณากันดูนะครับ หน้าท่านจะเอียงๆหน่อยนะครับก้มหน้านะครับพระรอดก้มหน้านะครับ ท่านจะก้มหน้าหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับจะก้มก้มหน้านะครับ หรือว่างอนะครับเห็นไหมครับ เหมือนก้มหน้านะครับแต่พิมพ์งอนะครับ งอจากกรุเลยนะครับ นิ้วมงนิ้วมือนะครับ นี่ออกเขียวนะครับพระรอดเขียวนะครับหาชมได้ยากนะครับ นี่ด้านล่างนะครับ มีรอยกดรอยบี้นะครับ รอยดึง นี่ครับ ดูเนื้อหาเขาสิครับ มีแร่เม็ดเอ่อ มะขามหรือว่าอะไรเนี่ยครับอืม แท้เก๊ก็อยู่ที่บุญบารมี คนที่จะติชมนะครับ ไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับบอกให้ รอด สวยงามมากครับ แบบนี้ หลังครับ ชัดๆแสงไฟเพี้ยนๆหน่อยนะครับ